รถเราไฟเลี้ยวไม่ขึ้นนะคะทุกคน เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แจ้งจ่างป่าง ขึ้นบ่ โอเคบ่ โอเค แจ้งจ่างป่างเหรอคะทุกคน บ่หันบ่แจ้ง
ค่ำ ค่ำแน่วะครับ
รถอีหยังกับจับต้องบายตลอด โอ้ยเนาะ รถอะไรจะให้จับให้บายตลอดค่ะน้องโมน ตอนนี้น้องยังเป็นน้องโมนอยู่นะคะ แอร์แล้วก็เปิดนะคะ ทุกคน เป้าขึ้นรถ
โอเค สิละ
เอาขึ้น ขึ้น ถอยไปก่อน น้องโมน น้องโมนจ๋า โอเค ทางนี้เด้ ตีฝั่งนี้เบิ้ง โอเค โอเค แมปแมปอยู่ ไปจ้า ไปกับน้องโมน โอ้ย โมนสมซื่อ น้องโมนต้องจับต้องบายก่อนออกจากรถ โอ้ย ออกจากไป อิหยังนะ มีแต่เด็กน้อยผู้นี้เขามาตลอดเลยทุกคน มันเป็นกุมารทองหรือเปล่านี่ เช็คระบบแอร์เย็นนะจ๊ะ ไปได้เลย ไปไหนกันดีเนาะวันนี้ ไปจ้า ไปซื้อกับข้าวค่ะทุกคน บ่มีหยังกินพอดี ไปกับคนขับรถคนเดิมนะคะ ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะทุกคน